สวัสดีครับพี่น้องหนุ่มกอล์ฟ พาแซ่บมื้อนี้ผมได้เป็น นก นกกระทาทอดพี่น้อง นกกระทา ทอด แล้วก็ แจ่วบอง ผักผักนี่ก็คือเป็น เขาเรียกนะอันส้มผักล่ะพี่น้อง นี่นี่นี่นกกระทาพี่น้องเบิ่ง นกกระทา ทอดตัวน้อยๆตัวบ่ใหญ่เพิ่นว่า ไม่ข่าวว่าไข่เต็มท้องซุโตเด้แต่ผมสิถ้าได้ได้แกะเบิ่งดอกว่ามันมันเป็นไข่เต็มท้องดีบ่ยังบ่ได้บ่ เป็นราคาก็บ่แพงเด้พี่น้อง คือเป็น ตัวนกกระทา ของขอนแก่นน่ะคืองานใหม่ล่ะพี่น้องเพิ่นขายอยู่งานใหม่ผมไปงานใหม่มาผมก็เลยซื้อมา ลองกินเบิ่งว่ามันสิเป็นตามแม่ค้าขายบ่แต่ว่าตามจริงอะผมเคยซื้อมันบ่บ่ค่อยมีทอดแหม มันมีแต่แต่อันหั่นเอาแหมหั่นขายช่วงแรกไปหา เด็กอะนะแต่ตอนนี้ยามนี้มันบ่ทันได้หั่นขายพวกขายเนี่ยสิมียามแลงผมก็เลยเอานี่มากิน เอาแบบ ทอดนะพี่น้อง นะ กับข้าวเหนียวนี่จ้ำแจ่วพี่น้อง สุดยอดดีจ้ำแจ่วกับส้มผักนี่ นกกระทาปิ้งนี่โอ้โหสุดยอดเหมือนกันนะ ดูเด้อ นกกระทาเอามาจักโตหรือว่ามันไข่ยังมันว่าบ่นะ ว่าไข่เต็มท้องทุกตัวเลย เดี๋ยวเบิ่งก่อน นี่ น้องไข่อีกให้คนได้ดี ตัวแรกไข่อยู่ ที่ผมอันเปิดท้องเบิ่ง นี่แต่ว่า ตัวโตๆไปอ่ะดูว่าเด็กไข่ว่าทุกตัวเพิ่นว่าไข่ทุกตัวเลย อืม กับสมผักเนี่ยโอ้สุดยอดเลย จำนกแก้วดีกว่า นกกระทาทอดกรอบมันก็กรอบไปธรรมดาอยู่ดอกครับแต่ว่ามันแห้งบ่กรอบคักคืออันเพิ่นทอดใหม่ๆเพื่อผมสิกลับมาฮอดบ้าน ไปงาน ไหมในเมือง วันนี้ตัวอัน นกกระทาทอดกรอบที่มาฮอดฮอดบ้านนี่มันก็มันก็สิกรอบใหม่ลงกว่าเก่าให้มันก็สิ มันก็บ่ยากหรอกแล้วก็มีความกรอบนิดนึงอยู่แต่ว่าบ่คักคือที่แรกก็กินที่แรกนี่ ดีกรอบกรอบก็เลยยำเบิดทุกอย่างเลย เพิ่นบอกผมอยู่ว่ายำทั้งตัวมันมันก็กรอบดีครับ ว่าแต่ผมก็ลองตามเพิ่นบอกกัน คุยแก้วเพื่อน นกกระทาผมเอาคุยแก้ว มันเป็นเขายังไม่ขายว่าขายอ่ะไข่ทุกตัวเลยจะกินไปสามตัวเนี่ยไข่เต็มซองทุกตัวเลย พี่น้องครับ นกกระทาทอดกรอบกับอัน แจ่วบองสมฟังเนี่ยโอ้ยสุดยอดความแซ่บ คักอยู่ครับพี่น้องเอาเท่านี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ